สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส่งมอบรถนะคะให้กับอ่าคุณณัฐพรนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดไหนคะคุณแม่
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีเนาะก็รังสิตแค่นี้เองนะคะ วันนี้นะคะส่งมอบรถเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เอทีฟนะคะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยเนาะก็เรามีบริการมาเซ็นสัญญาให้คุณแม่ถึงบ้านไหมคะ
ค่ะ ถึงบ้านเลยค่ะ
ถึงบ้านเนาะสะดวกสบายนะคะ
ค่ะ สะดวกสบายค่ะ
ค่ะ ก็คุณแม่บอกลูกค้าทางบ้านนิดนึงว่าการบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะ
บริการประทับใจมากค่ะ รวดเร็วทันใจค่ะ
รวดเร็ว
ค่ะค่ะ
เนาะ ก็คือประหยัดเวลาว่างั้นเถอะแม่เนาะ
ไวมากประหยัดเวลาค่ะ ไม่ต้องไปที่ไหนเลยค่ะ
ไม่ต้องไปเลยเนาะมาที่บ้านใช่
อยู่บ้านอย่างเดียวมาที่บ้านตลอดค่ะ
วันเซ็นสัญญามาเซ็นให้
ค่ะ
อ่าวันอ่าวันรับรถมาส่งมอบรถให้
ค่ะ
คือเราอยู่กับบ้านเลยนิ่งๆเลย
ค่ะ ไม่ต้องไปเลยค่ะ ประหยัดเวลานิ่ง
นิ่งๆเลย
ๆ เลยค่ะ
โอเค
สะดวกสบายมากค่ะ
บอกลูก สะดวกสบายมากเลยเนาะคุณแม่บอกลูกค้าทางบ้านนิดนึงเชิญชวนนิดนึงว่าออกรถกับส้มเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ เชิญ ออกรถกับส้มสะดวกสบายมากเลยค่ะ ประหยัดเวลาค่ะ บริการประทับใจมากเลยค่ะ
จ้ะวันนี้รถสวยไหมคะ
สวยค่ะถูกใจค่ะ
ถูกใจ ถูกใจเนาะสีนี้เลยเลือกไว้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นรถสีดำนะคะ นี่เลยได้แบบนี้เลยนะจ๊ะโอเคขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ